สาธุสาธุสาธุด้วยบารมีของครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ทุกท่านที่ประสาทวิชาให้กับข้าพเจ้าพัฒน์ณัฐพงษ์เลิศวัฒนธรที่ให้ความรู้ให้วิชามาเปิดดวงเปิดชะตาบอกกล่าวตักเตือนชี้แนวทางให้กับผู้ที่กำลังตกทุกข์ได้ยากและผู้ที่ต้องการทางออกของชีวิต กับรายการเส้นทางดวง ขอให้ช่วยเปิดทางเปิดดวงเปิดสิ่งที่ดีขอให้เปิดความลับและทุกอย่างจงเป็นบุญบารมีเป็นอานิสงส์ที่ส่งผลหนุนนำให้กับทุกท่านได้ค้นพบทางออกด้วยเถิด สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเส้นทางดวงนะครับวันนี้เราจะมาดูสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะฮะตลอดเดือนตุลาคม 2560 จะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของงานเงินความรักและก็สุขภาพนะครับดีหรือไม่ดีหรือว่ามีอะไรนะครับที่ควรที่จะระวังนะฮะหรือสิ่งไหนที่เราควรจะผ่อนหนักให้มันเป็นเบาอย่างไรนะเรามาดูกันก่อนนะครับไพ่ใบแรกที่ขึ้นมาโอ้ถือว่าเป็นช่วงที่กำลังบอกว่าคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยนะกำลังมีสิ่งใหม่ๆเข้ามากำลังมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาฟ้ากำลังประทานพรนะฮะโชคลาภให้กับตัวท่านฉะนั้นใครที่นะฮะกำลังมองเรื่องของ connection หรือการทำธุรกิจหรือแม้กระทั่งเรื่องของความรัก เรื่องของสุขภาพใครที่กำลังเจ็บป่วยอยู่เนี่ยเริ่มที่จะส่งสัญญาณในทิศทางที่ค่อนข้างดีมากๆแล้วฉะนั้นคนที่เกิดวันจันทร์ตลอดเดือนตุลาคมโอกาสใหม่ๆสิ่งที่ดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตของตัวท่านเห็นไหมครับว่า ใบที่2กำลังบอกว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงการบริหารจัดการในเรื่องของการลงทุน ดังนั้นการลงทุนเนี่ยโอกาสมาแล้วครับ เมื่อโอกาสมาแล้วการตัดสินใจในการลงทุนถือว่าช่วงนี้คุณตัดสินใจไม่ผิดแน่นอนถ้าคุณคิดจะร่วมหุ้นลงทุนหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะสัญญาณกำลังบอกว่ากำลังมาดีแล้วนะ การเงินกำลังมากำลังเข้ามาและกำลังออกไปในเรื่องของการลงทุนเพื่อต่อยอดในส่วนของธุรกิจที่มันกำลังเกิดขึ้นแต่ถามว่าผลประกอบการที่มันจะย้อนกลับคืนมาในช่วงเริ่มต้นเนี่ยมันคือการลงทุนแน่นอนครับว่ามันจะไม่ใช่กำไรที่มันเป็นกอบเป็นกำในตลอดเดือนตุลาคมแต่มันเป็นสัญญาณที่ดีของคนที่เกิดวันจันทร์ว่าเดือนตุลาคมเป็นช่วงการลงทุนแต่กำไรที่คุณลงทุนไปเริ่มที่จะตอบแทนย้อนกลับคืนมาแล้วนะฉะนั้นคุณต้องดีใจได้เลยนะครับว่าสิ่งที่คุณลงทุนไปเนี่ยนะครับไม่เสียเปล่ากันแน่นอน นะไม่เสียเปล่ากันแน่นอนแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าเรื่องของญาติพี่น้องอาจจะเข้ามารบกวนหรือคนใกล้ตัวอาจจะต้องมีเรื่องของการใช้จ่ายนะฮะภายในบ้านค่อนข้างเยอะหน่อยมีการตกแต่งต่อเติมนะฮะหรือลงทุนเพิ่มแน่นอนนะฮะถ้าใครกำลังทำธุรกิจอยู่มันก็คือในช่วงการที่คุณกำลังพัฒนาธุรกิจหรือขยายสาขา นะฮะธุรกิจของคุณให้เติบโตมากยิ่งขึ้นถ้ามองในเรื่องของคำว่าบ้านที่อยู่อาศัยสิ่งต่างๆมากมายก็เงินจะหมดเปลืองไปกับเรื่องการออกแบบหรือตกแต่งบ้านต่อเติมส่วนต่างๆหรือไปกับเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเดินทางติดต่อ connection ในการทำงานของคุณก็แสดงว่าเงินที่หายไปในช่วงเดือนตุลาคมไม่ใช่เงินที่เสียเปล่าแน่นอนมันเป็นเงินที่จะย้อนกลับคืนมาในอนาคตให้กับตัวท่านเห็นไหมครับว่าตำแหน่งนี้เงินมาอีกแล้วครับเป็นการแบ่งเคฟคุณจะต้องบริหารจัดสรรปันส่วนในเรื่องของการเงินนะฮะให้กับตัวเองให้ดีที่สุดนะเพราะว่าในตลอดเดือนตุลาคมของคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยเรื่องการเงินเด่นมากคุณจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องการเงินนะฮะทั้งเงินเข้าแล้วก็เงินออก โดยเฉพาะใครที่อยู่ในช่วงการลงทุนในการทำธุรกิจหรือขยับขยายอะไรต่างๆต้องบริหารการเงินให้ลงตัวให้ดีด้วยนะครับมิฉะนั้นเนี่ยนะครับมันจะทำให้การเงินของคุณขาดสภาพคล่องได้ด้วยความประมาทนั่นเองและแน่นอนนะครับว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่กำลังแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงใครที่ทำงานอยู่แล้วนะฮะอยู่มาหลายปีจะมีช่วงการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ซ่อมแซมปัญหาที่มันเกิดขึ้นคนที่เกิดวันจันทร์ใครที่นะฮะดีอยู่ก็จะเกิดการแก้ไขและพัฒนาให้ดีขึ้นส่วนใครที่เป็นปัญหานะฮะในองค์กรในธุรกิจในบ้านในสิ่งต่างๆมากมายมันจะเกิดการพูดคุยแล้วก็แก้ไขนะซึ่งกันและกันตลอดเดือนตุลาคมนี้แน่นอนถามว่าการแก้ไขในครั้งนี้ดีไหมการแก้ไขในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดี และตำแหน่งนี้ครับเขาเรียกว่า connection หรือหุ้นส่วนนะตำแหน่งนี้กำลังบ่งบอกถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านควรหมั่นดูแลแล้วก็นะฮะรักษาท่านให้ดีนะฮะน้ำอย่าได้ขาดที่หิ้งพระ อะไรก็แล้วแต่ครับวิธีการของการที่ทำธุรกิจนะฮะคุณจะต้องใช้ทุกวิธีการไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลนะให้มันเกิดความประสบความสำเร็จได้แบบก้าวกระโดดส่วนความรักแหมเป็นช่วงที่คุณกำลังใช้เวทมนต์นะฮะไปสะกดความรักหรือไปแย่งความรักเข้ามาดังนั้นช่วงนี้นะครับคนที่เกิดวันจันทร์กำลังมีเสน่ห์ในเรื่องการใช้เงินนะฮะอย่าหลงไหลในการใช้เงินมากๆนะฮะเงินทองที่ได้มาควรใช้ให้ถูกทางอย่าใช้ผิดทางถ้าใช้ผิดทางเนี่ยอาจจะทำให้ปัญหาในครอบครัวเกิดขึ้นได้นะฮะฉะนั้นในเรื่องการใช้จ่ายในการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของ connection เกี่ยวกับหุ้นส่วนอะไรต่างๆมากมาย ก็เป็นส่วนที่สำคัญที่คุณจะต้องดูให้ดีแล้วก็พิจารณาให้ดีด้วยนะฮะแต่ในเรื่องของความสำเร็จที่มันจะเกิดขึ้นช่วงนี้อาจจะยังมองภาพยังไม่เห็นเพราะตลอดเดือนตุลาคมที่คุณคาดหวังที่คุณกำลังคิดที่คุณวิตกกังวลที่คุณห่วงหาอาทรคิดว่ามันจะต้องดีมันจะต้องได้คุณไม่ต้องคิดเลยครับยังไงคุณก็กำลังรู้สึกเหนื่อยกับการลงทุนดังนั้นโจทย์เขากำลังบอกว่าการลงทุนของคุณย้อนกลับคืนไปลงทุนแล้วมันได้กำลังเติบโตนะคุณบอกว่าเพิ่งลงทุนแล้วจะหวังคาดหวังผลกำไรตุมๆตามๆเนี่ยในทันทีในสิ่งที่ตนคิดเนี่ยมันก็เป็นยังเป็นไปไม่ได้ดังนั้นตลอดเดือนตุลาคมไม่ต้องคิดไม่ต้องกังวลถึงความสำเร็จ ไม่ต้องคิดทำอย่างเดียวลุยอย่างเดียวบุกอย่างเดียวนะถ้ามองในเรื่องของความรักช่วงนี้ความรักอาจจะยังไม่ได้สดใสนะมันเป็นช่วงที่แบบว่าสบายๆมันอยู่ในช่วงคำว่าหยุดนิ่งนะมันไม่ใช่ช่วงของการตื่นเต้นดังนั้นมองในเรื่องของการทำงานดีกว่าความรักปล่อยให้มันเศร้าหมองไปตามธรรมชาติของตัวมันสำหรับใครที่คบกันมานานหรือใครที่กำลังตามจีบใครอยู่เนี่ยนะฮะช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่นักนะครับในส่วนความรักมันเหมือนกับว่าโอ้โหลงทุนมาซะเยอะแล้ว คาดหวังว่าน่าจะได้สักทีละ มันก็ยังไม่ใช่เดือนตุลาคมยังพิชิตใจใครสักคนหนึ่งที่คุณกำลังทำอยู่ไม่ได้แต่เรื่องของการงานก็อย่างที่บอกครับอย่าคาดหวังให้มากอย่าคาดหวังให้เยอะเพราะการคาดหวังมันจะทำให้คุณเครียดและเศร้าใจเพราะโอกาสและคำตอบที่ดีอาจจะรออยู่ในเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาหรือเดือนต่อๆไปแต่เดือนนี้ทำอะไรแล้วลงทุนอะไรแล้วอย่าเพิ่งคาดหวังให้มากเพราะมันจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยใจและในส่วนของตำแหน่งนี้ต้องระวังให้ดีนะระวังให้ดีในทุกสิ่งทุกอย่างที่มันกำลังเกิดขึ้นร่วมหุ้นลงทุนกับใครต้องระวังให้ดีนะเพราะเขาอาจจะไม่ซื่อสัตย์หรือไม่หวังดีกับคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะที่คุณกำลังตัดสินใจแม้กระทั่งเรื่องของความรักความรักกำลังสดใสก็จริงแต่ก็ต้องระวังรักที่มันแอบซ่อนอยู่ดังนั้นต้องดูให้ดีใครที่รู้สึกว่ากำลังไปนอกลู่นอกทางในเรื่องความรักเนี่ยระวังคนใกล้ตัวหรือคนที่อยู่ที่บ้านจะจับได้นะฮะหรือใครก็แล้วแต่นะฮะที่กำลังร่วมหุ้นลงทุนทำธุรกิจต้องระวังหุ้นส่วนให้ดีเพราะเขากำลัง มีแผนการอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะคอยทำร้ายคุณอยู่ฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่เราต้องทำคือ ต้องปล่อยใจให้เป็นกลางและสิ่งที่สำคัญคืออย่าพยายามตอบโต้ถ้าตอบโต้มากอาจจะเป็นผลเสียมากกว่าที่จะเป็นผลดีด้วยนะครับ มาดูในส่วนนี้นะครับมันเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องปลดล็อกอะไรบางสิ่งบางอย่างนะที่คุณทำเขาเรียกว่าเข้าสู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปฏิวัติในวิธีคิดแล้วก็วิธีทำมันเป็นช่วงที่คุณจะต้องนะฮะตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อสิ่งที่ดีกว่าในขณะเดียวกันที่วันนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นความผิดที่เรื้อรังมาทั้งที่รู้ว่ามันผิดแต่เราก็ยังทำดังนั้นมันถึงเวลาแล้วครับเดือนตุลาคมที่จะเป็นช่วงเวลาที่จะต้องปรับเปลี่ยนนะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเคยเรื้อรังติดพันกันมานะฮะ ยาวนานเนี่ยนะท่านต้องถึงเวลาที่จะต้องเคลียร์แล้วนะถ้าท่านไม่เคลียร์ปัญหามันก็จะคั่งค้างอยู่ตลอดเวลาความรักมันถึงเวลาที่คุณจะต้อง ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือจะต้องจ่ายอะไรบางสิ่งบางอย่างตามคำมั่นสัญญาที่คุณเคยบอกเขาไว้นะคุณเคยให้คำมั่นสัญญากับใครไว้คุณต้องรีบเคลียร์ภายในเดือนนี้มิฉะนั้นเนี่ยนะครับปัญหาหรือคำมั่นสัญญาของคุณที่เคยบอกไว้มันจะกลายเป็นวาจาสิทธิ์ที่ไม่ขลังแล้วฉะนั้นต้องรีบเคลียร์คำมั่นสัญญาของตัวเองให้เร็วที่สุดและแน่นอนนะครับตลอดเดือนตุลาคมของคนที่เกิดวันจันทร์คุณกำลังมีเรื่องของโชคลาภเข้ามานะคุณกำลังมีเรื่องของโชคลาภเข้ามาบนบานศาลกล่าวสิ่งใดทุกสิ่งทุกอย่างเดือนตุลาคมเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่สุดที่คุณจะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณจะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ท่านดลบันดาลประทานพรทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนานะฮะอย่างแรงกล้าทั้งเรื่องของความรักทั้งเรื่องของการงานทั้งเรื่องของสุขภาพทั้งเรื่องของการเงิน ตลอดเดือนตุลาคมคนวันจันทร์ดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผู้หลักผู้ใหญ่ มองเห็นแล้วนะครับ มองเห็นแล้วนะครับดังนั้นความสามารถที่คุณมีหรือถ้าคุณอยากจะบอกใครสักคนหนึ่งว่าคุณรักเขาต้องรีบทำในช่วงเดือนนี้มิฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณอาจจะพลาดโอกาสได้นะและสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ชีวิตคนเราเนี่ยเราจะต้องมีการวางกรอบวางแผนคุณอย่าคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันยังไม่มีอะไรคนวันจันทร์มักคิดอะไรง่ายๆนะคิดอะไรง่ายๆอ่อนไหวอะไรที่มันง่ายๆและเวลาคิดคิดเกินตัวคิดใหญ่เกินไปโดยที่ใจร้อนไม่รอนะฮะไม่รอความสำเร็จ อาจจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็อาจจะทำให้การตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยอารมณ์มากเกินไปฉะนั้นเนี่ยนะครับไพ่ใบนี้กำลังเตือนบอกว่าอย่าใช้อารมณ์นะฮะอย่าใช้อารมณ์ในการทำหรือตัดสินใจอะไรทั้งเรื่องของความรักทั้งเรื่องของการงานหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในช่วงตลอดเดือนตุลาคมนี้มิฉะนั้นเนี่ยนะครับมันอาจจะเกิดความผิดพลาดและวินาศเกิดขึ้นในช่วงตลอดเดือนตุลาคมนี้ของคนที่เกิดวันจันทร์ได้นะดังนั้นครับ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่พุทธะ กำลังบอกและกำลังส่งสัญญาณว่า ท่านต้องหมั่นทำบุญเข้าวัด ตลอดเดือนตุลาคมนี้ใครที่เกิดวันจันทร์และไม่เคยทำบุญใครที่เกิดวันจันทร์และไม่เคยเข้าวัด ใครที่เกิดวันจันทร์ ตุลาคมหาเวลาไปทำบุญตักบาตรหรือถวายสังฆทานบ้างนะครับไพ่พุทธมาโปรดแล้วนะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะประกาศความยิ่งใหญ่ของตัวเองโดยการที่หนุนนำบุญเก่าไปเบิกบุญนะฮะไปเบิกบุญที่คุณสั่งสมบารมีมาแต่พบ แต่ชาติก่อนนะหรืออดีตแต่ชาติของคุณหรือ ตลอดทั้งชีวิตที่คุณ ใช้มาเนี่ยหรือว่าทำมาเนี่ยต้องรีบไปเบิกบุญมาช่วยแก้ปัญหาในปีนี้แต่แน่นอนนะครับว่าตลอดเดือนตุลาคมคุณจะมีเรื่องของการเงินเข้ามาทำให้คุณมีความสุขแล้วก็ยิ้มได้นะลงทุนอย่าคิดว่าจะเสียคุณได้แน่นอนนะฮะดังนั้นมั่นใจคำพูดคำจาหรือวาทศิลป์อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับใครอย่าใช้อารมณ์ครับไพ่ใบนี้กำลังเตือนว่าตลอดทั้งเดือนเรื่องของการทำธุรกิจมันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียสิ่งที่สำคัญครับจงใช้สติในการพิจารณาในทุกกิริยาและคำพูดที่แสดงออกไปของคนที่เกิดวันจันทร์อารมณ์เป็นปัจจัยที่สำคัญในการที่คุณจะต้องคิดและพิจารณาให้ดีนะ ฉะนั้นครับฝากไว้ อยากจะก้าวข้ามทุกปัญหาได้ เราต้องใช้สติในการพิจารณาและหนุนนำคำทำนายเป็นแค่แนวทางแต่ไม่ใช่คำตอบของชีวิต ขอบคุณและโชคดี ในตลอดเดือนตุลาคมนี้ของคนที่เกิดวันจันทร์ขอให้คุณมีเงินมีงานมีความรักที่สมบูรณ์และสุขภาพที่แข็งแรงสวัสดีครับ ครับยังไงก็ต้องฝากในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์จีมิกไว้ด้วยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลสายตาแล้วก็ดูแลสุขภาพเป็นผลิตภัณฑ์ที่ให้มากกว่าคำว่าสายตานะครับดูแล3ระบบของตัวเราระบบสายตาระบบสมองและก็ระบบเลือดจีมิกดวงตาสดใสห่างไกลโรคร้ายนะครับ